เรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชร วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการวัดความยาว ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับครูฝน กับเรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชรนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับบทใหม่กันแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องของการวัดความยาว ในวันนี้นะคะ เราจะวัดความยาวด้วยไม้บรรทัด ไม้บรรทัดสีส้มๆวันนี้ล่ะค่ะนักเรียน เราจะวัดความยาวและมีหน่วยเป็นเซนติเมตร หลักการวัดความยาวนะคะนักเรียน นักเรียนต้องนำสิ่งของที่เราต้องการวัดเนี่ย เริ่มวัดจากไม้บรรทัดเนี่ย ให้แนบแล้วก็ขนานนะคะ เริ่มจากเลขศูนย์ แล้วนักเรียนก็ค่อยๆนับไปค่ะทีละช่อง ถ้าดูจากตัวอย่างดินสอแท่งนี้เห็นไหมคะ ว่าดินสอเนี่ยครูฝนจะเริ่ม จากศูนย์แล้วนับไปเป็นหนึ่ง สอง สาม และ สี่ เพราะฉะนั้นดินสอยาวสี่เซนติเมตรนะคะ นักเรียนวิธีการวัด ต่อมานะคะ เราจะวัดความยาวของโบกันค่ะนักเรียน ได้เห็นไหมคะว่าครูฝนจะเริ่มจากที่ศูนย์ นับไปแล้วเห็นไหมคะ ครูฝนจะทำเส้นประ คุมไว้ให้ว่าความยาวอยู่ถึงแค่ไหน อยู่ตรงไหนคะนักเรียน โบยาวสองเซนติเมตร สิ่งของต่อไปนะคะ เป็นยางลบ ใช่แล้วค่ะนักเรียน ยางลบก็ยาวสองเซนติเมตรเช่นกันค่ะ ต่อมาเราจะวัดความยาวกรรไกรกัน ความยาวกรรไกรก็คือสามเซนติเมตรนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าครูฝนจะนำสิ่งของเนี่ยเริ่มวัดตั้งแต่เลขศูนย์แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ อย่างตัวอย่างเช่นช้อนอันนี้ก็จะมีความยาวหกเซนติเมตรนะคะ ต่อมาปากกา ความยาวห้าเซนติเมตรค่ะนักเรียน ขวดน้ำอันนี้ความยาวหกเซนติเมตรค่ะ แจกันสีสวยนี้ก็มีความยาวเท่าไหร่คะนักเรียน สามเซนติเมตร จริงๆแล้วถ้าเกิดแจกันส่วนใหญ่ที่อยู่ในชีวิตจริงของเราเนี่ยมันจะมีความยาวมากกว่านี้ใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยครูฝนสมมุติขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมองเห็นภาพนะคะ โคมไฟสีสวยอันนี้ก็มีความยาวเท่าไหร่คะนักเรียน ห้าเซนติเมตรค่ะ และสุดท้ายเลยเราจะวัดความยาวของดอกไม้กันนะคะ ความยาวคือสามเซนติเมตร นักเรียนคะการวัดความยาวไม่ยากเลย เครื่องมือที่เราจะใช้วัดความยาวนะคะ ก็คือไม้บรรทัด การวัดความยาวเราจะเริ่มจากเอาวัตถุหรือสิ่งของเนี่ยนะคะ วางแนบไปกับไม้บรรทัด โดยเริ่มจากศูนย์ แล้วนักเรียนก็ดูว่าความยาวเนี่ยสิ้นสุดลงที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้นักเรียนไม่ต้องจดลงสมุดนะคะ แต่อยากให้นักเรียนเนี่ยใช้ไม้บรรทัดที่ครูฝนแจกไป ลองไปวัดสิ่งของรอบๆตัวเราอาจจะเป็นหนังสือคณิตศาสตร์ หนังสือภาษาไทย สมุด หรือสิ่งของอะไรก็ได้นะคะ ลองฝึกวัดกันดูค่ะนักเรียน